มันเบามากเลยนะ สวยดี อันนี้พี่ใส่เคสละ แต่ว่าขอบเคสอะเห็นไหม มันติดเลย ถ้าเวลาติดฟิล์มอะจะต้องเอาฟิล์มไม่เต็มจอ เพราะว่าเคสอะมันปิดมันมันปิดถึง
เคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวปลอมหน่อยจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งงงงงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งฟุ้ง
ตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ จากประวัติการทำงานของนายณรงค์เนี่ยพบว่าเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่เมื่อปี สองห้าหกสาม นะฮะแล้วตอน
รีวิวโทรศัพท์
อืม
เป็นแมวขี้งอนหนึ่ง